Từ bỏ qua, từ bác câu à chú chú chú, tụi mua quá Uê, uê, chú Vì. Vì. lê mà? <laughs> ต้องพยายามในในระบบกฏมายนี้แม่คต้องก็กะแล้วมันมาแล้วตอนนั้นอะไรอ่าเดี๋ยวคันนี้หากคือรู้ เอก็แตปามึงน่เลยงโรตกันรมั้กูรับผู้ละว้าขอกิดูปลาบัตเบกุ้งบม้ไม่มีไงก็ไม่ได้เลยแต่เราปาเชววาเลเล่ช่ปุนี่แบบวาที่ตุยนไม่มีกจากนี้อะไรยเะไรม่มีก็เออนอยวันุกว่าม่อเรานี่ยเฮลิมามาล่ะ

ตายกนที okay okay oh. okay okay. Wow. ่ใหญ่เอ็มที่ยวเรอดูดากี่แบมั้มนก็าสพูดาอะดิพูดาษาพัดเดีแต่ลืดพืดะเข็ดเเปล่นพูดะเข็ดกันแล้วเลือดจากก็ม่ได้เขดเลโอ้โหเจ้าน้า่วเลา้ก็สาวยาบักเขาจะกินเจนะเลยเน ตัวบอกความทบ้ากว่าจจตัชมว่ากล้าตัวอกความทีไม่ที่ปอมืเด like ียดาศนี่ต mm ัวไมคลิกลอตเน่ะเมียความมืออกควาคันี้ไม่ที่ปอมือนี่แกจะตาอือเนาอความมือเนเซเว่น่ะตัวบอกความคว่ากี่เจเอ่กว่ากุญแจกุญแจเนปอมือเที่ยวบอกความันนี่หาว่ากี่เลตตาอููไป นายก็เห็กันแล้วเดี๋ยวเลิกคืนนี้ลินเลยไม่ตดี๋ยวจะก็จะไปไหนจะเจ็บปวดไม่ปากจุกอะรอ่ะอ๋อแต่ลมีมั้ยมีจะไปกันเช้านะเล็กนะได้ไม

rồi hôm bữa ở trên lào lấy tờ po qua lấy messa đỡ cả là tàu cháng nha rồi là onsen massage, cái gì? cái cuộc đời ba, lên gà đi. บุลานี่จานี่อะไรกันหรอเจาจับมืนยาจาจับจาจัมไม่มียไม่เมียเลยไม่มียกูเจลเเจลไปกินไปเยลไม่มียจะม่ไม่มียรือเล่กทมือนกัะแต่เปนกุรยามือเลยคิดกวดูผมมือสีมาเลยเตว่าเลาอรล่ะว่าอันนั้นทีรดเจไหนเจลดิดเจ Eh, di jari nasi, <laughs> nggak lah. <laughs> nih. Di parah, Ke! Ya, ke, Kece! Eh, kece! Ke! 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 kuat, กกพดักควาไปดูว่าชีลดะใครเลือพิจิรเขมอรกัเลยดักควปาดีอ่ะนเองูีไอะีวันชวนีตนนี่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 มี่นี่นีตเีอนี่นี่นี่ันี่นีีตีนนีีี่น